สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตหินให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพชรโรงงานจีนนะครับ เป็นไซส์เล็ก แต่ก็ไม่ได้เล็กกว่าเยอะนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ประหยัดที่สุดนะฮะ เป็นเพชรสองหน้าเบอร์ สี่ร้อย คู่ หนึ่งพัน หรือว่า สองร้อย คู่ หกร้อย ตัวของโรงงานจีนเนี่ยจะดูได้เบื้องต้น จากลายของหินเพชรนะครับ เขาจะชอบทำลายนี้ เป็นพวกลายรังผึ้งอะไรแบบนี้ ส่วนมากก็จะเป็นของโรงงานจีน ก็ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นของโรงงานจีนเหมือนกันนะครับ อันนี้เคลือบผิวไทเทเนียม ก็คือจะทนสนิมมากกว่านะครับ ขึ้นสนิมได้ยากกว่า ก็เป็นลายรังผึ้งเหมือนกันนะครับ เบอร์ สี่ร้อย คูณ หนึ่งพัน เหมือนกัน อ่ะ ตัวนี้ก็ของโคเมรินะครับ เขาจะแถมยางรองมาให้ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะฮะ เนื่องจากมันมีความหยาบที่มากกว่าปกติ ตัวนี้อยู่ที่เบอร์ หนึ่งร้อยหกสิบ กริดนะครับ คู่กับเบอร์ หกร้อย อันนี้ใช้ปรับระนาบหินลับมีดได้นะครับ ด้านนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ หยาบพอที่จะใช้ ใส่เนื้อหินลับมีดได้ ก็เป็นเพชรเคลือบไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเอามาลองเป็นเพชรสองหน้าเหมือนกันนะครับ จะเป็นแม่เหล็กดูดไว้ ก็แกะตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็จะเบอร์ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ของแบรนด์ ดี เอ็ม ดี ตัวนี้ของแบรนด์จีน มีที่จับยื่นออกมาให้แบบนี้นะครับ ใช้งานสะดวกสามารถกดน้ำหนักได้ จับง่ายนะครับ ก็โอเคเลย แล้วก็ตัวนี้ที่เอาเข้ามาใหม่ของแบรนด์จีนนะครับ ดี เอ็ม ดี Tools อยู่ที่เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กริดนะครับ คู่กับเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใหญ่มากนะนี้ ใหญ่ ใหญ่มากๆ อ่ะ ดู ทั้งกว้างกว่าแล้วก็ยาวกว่าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ยาวถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตรเลยนะครับ ยาวกว่าตัวม้าอีก ก็ใครสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ใช้ปรับระนาบหินลับมีด หรือว่าจะเอาไปใช้ตั้งคมก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ฐานเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าอลูมิเนียม แล้วก็ยึดหัวท้ายกับไฟเบอร์แบบนี้ โอเคเลยนะครับ มาตรฐานดี แล้วก็แข็งแรงแน่นหนาดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก เอาไว้ ลดแรงเสียดสี ลดแรงเสียดทานพวกนี้ เวลาปรับระนาบหินก็จะได้ไหลลื่นกว่านะครับ ชอบมากนะครับ ตัวนี้ผมชอบมาก นี่ก็คู่มือของทางแบรนด์ที่ใส่มา แล้วก็ หินปรับระนาบ เอ้ย หินขัดหน้านะครับ ตัวนี้ของแบรนด์จีนเหมือนกัน ผมเอามาลองแล้วมันใช้งานได้ดีนะครับ ก็ใครสนใจก็แจ้งเข้ามาได้ ก้อนใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็หนาด้วย หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ความละเอียดอยู่ที่ น่าจะประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ เป็นหินครอบคลุม ใช้ได้กับหินทุกความละเอียดนะครับ เหมือนตัวของชัปตันเลย แต่ว่าอันนี้จะใหญ่กว่าชัปตันค่อนข้างเยอะนะครับ ในพาราที่ไม่ต่างกันมาก นะฮะ ใช้ได้กับทุกเบอร์ความละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะหินเบอร์ สี่ร้อย หินเบอร์พัน หินเบอร์ หกพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น ใช้ตัวนี้ได้หมดนะครับ ใช้ทำความสะอาด ส่วนใครที่ชอบหินละเอียดมากๆ ที่อยากให้ หน้าหินเรามีความละเอียดใกล้เคียงกับตามที่แจ้งมากที่สุดก็เอาหินขัดหน้าตัวที่เป็นเบอร์ละเอียดไปนะครับ ตัวนี้เป็นของโรงงานจีนเบอร์ หกพัน กริตนะครับ จะมีถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กริต แต่ผมสั่งมาแค่เบอร์ หกพัน นะครับ ซึ่งมันก็เหลือเฟือแล้วล่ะสำหรับการใช้งาน ก็ลองดูนะครับ สนใจตัวไหนอะไรไงก็แจ้งเข้ามาได้ ส่วนตัวของโรงงานจีนก็มีหลายแบบนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ชอบจริงๆตัวนี้ชอบมากเลย เดี๋ยวสั่งมาเพิ่ม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ